โปรโปรคือพี่กับตัว เอา
อ่ะ มาเยี่ยม
แบบว่าการกระแทกก็นะ
นะ เอาปืน
แซ่บแซ่บ
ยังมันกินอยู่
โอ้ย ได้กินก็ว่าแซ่บเนาะ
โอ้ย
เบิ่งนี่ เบิ่งสิซดให้เบิ่งลาบปลา
เข้มบ่ โอ้ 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 เออ ครับเบิ่งต้มปลาวะ
มันกินแต่ขาผมเปียกหมดแล้ว
กินข้าวผ่านกล้อง
ลืมดูละ
ผ่านกล้อง หัวเพื่อนเปียกหมดแล้ว
เออ นั่นแหละ ต้มถึงอยู่บ่ อยู่เด้อ
มันหาดีเนาะ
นี่ นี่ หัวหน้าเจียงอันจ้อนขันบ่พอ
อะไรเหนืองัวมึงเลย
ว้า แซ่บ
มันหวานนะ
ลงโต๊ะ
กันเนาะ กัน กัน จังไหนล่ะเจ มันกลับกล้องบ่ได้ โทรศัพท์มันกลับกล้องบ่ได้
อย่าบอกว่าแน่มัน
นี่เถื่อ น้ำต้มปลาเพิ่มไรวะ
น่าจะกลับกล้องมัน
กลับกล้องบ่ได้ อย่าขึ้นหน้าเขา
คือบ่ซื้อโทรศัพท์เนี่ย
บ่พอ หาซื้อเบ็ดเบิด
สู้ก็จะซื้อเบ็ดสู้จะออยไม่ได้
อาจารย์ออยเราไปซื้อ
กี่คันวะ
จักเอิ้นอยู่ว่าอาจารย์กบมาเล่นน้ำครับ
ต้องซื้อโทรศัพท์อะ
ทำไม
ไม่ หนูเห็นโทรศัพท์ หนูจะไปซื้อแอปเปิลมันใช่ไหม 13 อ่ะ เท่ากับของไทยเลย มันหมื่นเท่าไหร่นะ
หมื่นต้นอ่ะ
มันลดตอนนั้นอ่ะ มันเหลือ 17,000 ในบัญชีอะเหลือ 14,000 แล้วรอตังค์ลูกค้ามา 2,000 แต่ว่าเออเดี๋ยวก็ไป แล้วตอนเมื่อคืนอ่ะ เยี่ยมมันบอกว่าเธอใช้รถไหม เดี๋ยวเขาจะเอารถไปนะบอกว่าโอเค เดี๋ยวค่อยไปวันอื่นก็ได้นะ ว่าคิดแบบนั้น และวันที่เยี่ยมมันเอารถไปน่ะ ไม่ขี่รถกลับมาใช่ป่ะ น้ำคิดว่าเออเดี๋ยว 5 โมงเย็นปุ๊บมันขี่กลับมา น้ำค่อยไปซื้อโทรศัพท์ให้มัน มันขี่กลับมาปุ๊บ เธอ เห็นไหมอะไรใหม่ มันซื้อโทรศัพท์ใหม่มา 5,000
แรงหมื่นกว่าครับ
เว้ยเว้ย
ก็ดีเลยประหยัดนะ
ในนี้หนูก็บอกว่า ฮะ
โอ้ โอ้ โอ้
ตกใจอะ ฮะ
โอ้ อย่าเพิ่งจุดเนี่ย โอ้ย โอ้ย ให้มันจุดไว้เนี่ย โอ้ จะได้ขี่ไปหาเขาใหม่เหรอ
ว้าว สวยอะ
มันก็ดีเนาะ
ไอ้เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมหน้าอึ้งอะ ตอนที่บอกว่าเธอ แล้วเอาไปสมุด
ไม่ มัน
มาให้ดูอะ
ผมไม่อยากได้สิ่งที่แบบเหงื่อไม่ออก พี่ดำ ต้องเหงื่อออกก่อน
ใช่เหรอ
วิ่งไปซื้อดิ
จึงได้เสียดายเนาะ
ซื้ออะเหงื่อออก
เยี่ยมบอกว่าเดี๋ยวเขาเอาเครื่องนี้ให้แม่เขาก็ได้
มันซื้ออะไรมา
เนี่ย
เนี่ยมัน
เรียวมีนี่ไง
มาเลยไง
ฮะ
มือสอง
เนี่ยมันซื้อ
มือสอง
มือสองด้วย
แล้วกล้องหน้าไปไหน อ๋อ
ก็เนี่ยมันกลับไม่ได้เนี่ย
ก็ใช่ว่า 5,000 จะซื้อมือหนึ่ง
พี่ดำเนี่ยมันกลับกล้องไม่ได้นี่ ก็มันกลับยังไงวะ
ผมมันกลับไม่ได้เนี่ยตอน
ก็นั่นไง
กลับได้
เนี่ย เถิงบ่เอา
เจ้าอยากได้เงินแล้วเจ้าได้โทรศัพท์บ่
เจ๊
ไปกำเราแล่นออกจากร้านเด้อ
ป๋ามักอันเหล้าขาว
นี่บ่
ฮะ
เจ้าอยากได้เงินแล้วมันยังได้โทรศัพท์ เจ้าไปกำของเขาเจ้าแล่นออกจากร้านเด้อ
น่ารัก มันแหลกจริงๆ ไม่ได้วันนั้นนะ ผมไม่ได้ตั้งใจซื้อมา มันแหลกจริงๆ มันกดแบบมั่วซั่ว กดเองอะ โอ้ย โอ้ย เอาหน่อยวะ
เอาหน่อยเว้ย
โอ้ย ก็เลยไปซื้อมาใหม่
จักโมงแล้ว มันสิเที่ยงคืนเลย
จัก
ไม่ อีก 30 นาที
เออ แม่นอยู่ พอกิน พอกิน พอกิน
ตั้งผู้ไว้
นี่ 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 หาเอาของเขานี่แหละ ยังเพี้ยนกล่องไปหาเอา
เขาจับสลาก เขาจับสลาก
แม่น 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 เจ๊แน่มาเอิ้นนี่เด้อ จับสลาก โอ้ย เปียกเปล่า
ก็เอิ้นมาเฮ็ดงานความปีดีอย่างนี้อะไร
จัก โอ้ เฮงแน่นอน จับ สิจับ มันสิน่าเกลียดบ่เนาะ คันสิจับไปให้ปานนี้ เห็นไหม พี่นะ ใส่ไอ้ดำพี่ มันตายเมื่อวาน <laughs> มันเสียดายพี่ เสียดายมันยังไงนะ มันเสียดายเนาะ กว่าจะเกิด กว่าจะตาย เออ กินนะพี่ มีประโยชน์หน่อย เอ้า เอ้า
ไอ้เหี้ยอะไรเก่งชิบหาย
เอ้า ชาบูหล่นไม่ได้ ทำไมจ่องมันมองอย่างนั้นวะ
หน้าคือน้ำบ่ตัวนี้ หน้าเหมือนน้ำ ทรงผมเดียวกัน สีเดียวกัน
โอ้พี่
ทรงผมเดียวกันเนาะ
น่าเสีย เอามีมไหมเจ้า น่าเสีย เอามีมเด้อ เป่าแก้หน่อยขอฟังหน่อย
แต่ว่าไอ้นั่นจะเหมือนไอ้เหี้ย โคตรเหมือนน้ำ ทรงผมโคตรเหมือน
โอ้ย พี่จะอะไรวะ
เฮ้ย เหมือนจริง
เหมือนซอกกล้วยบ่หากล้วย
แดงๆ กันเนาะ
เนี่ยมันตัดอะ
เปียกหมดแล้วกู หายไปเลย คือจะของ
อะไรคือจะของหมดอะ
มา ไม่รู้ไปกินมานอนกอดมามั้ย หอมแก้มมา